นี่คือเรื่องจริงนะคะ เราลองใส่ใจดูนะคะ แล้วก็ให้มีเงินขวัญถุงนะคะ เราอย่าลืมนะคะ เงินขวัญถุงเนาะอย่าลืมเด็ดขาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบงค์ยี่สิบ แบงค์ร้อยนะคะ ให้เราใส่ลงไปเลยนะคะ ให้เราใส่เป็นขวัญถุงลงไปเลยนะคะนามบัตรหรืออะไรเนี่ยนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ ให้เป็นขวัญถุง ถ้าใครอยากจะมีแฟนต่างชาติแบงค์ดอลลาร์อย่าลืมนะคะ มันจะเป็นตัวดึงดูดนะคะ เงินต่างประเทศเข้ามานะคะเขาเรียกว่าแบงค์ดอลลาร์ให้มีไว้นะคะ จะเสริมสิริมงคลให้กับตัวเรานั่นเองค่ะเนาะใครอยากได้กระเป๋าก็ทักครูมานะ คุณวาสนาพฤหัสบดีจ้าครูได้บอกแล้วเนาะพฤหัสบดีจะเน้นสีแดง สีชมพู สีเขียว สีฟ้า สีน้ำเงินนะคะ อืม เนาะสีแดง สีชมพู สีเขียว สีฟ้า หรือสีน้ำเงินนะคะ วันพฤหัสบดีนะคะ โอ้โห เป็นสีที่โชคลาภดึงดูดเงินทองนะคะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเงินขวัญถุงก็คือมีเงินใส่ในกระเป๋าด้วย ยิ่งแบงก์ดอลลาร์จะดีมากๆเลยนะคะ อืม เนาะ แล้วก็ วิธีเลือกเคล็ดลับกระเป๋านะคะให้เลือกกระเป๋าข้างในจะมีซิปอะนะคะ ไว้เก็บทรัพย์นะคะ ซิปนี้หมายความว่ายังไงนี่ค่ะมีซิปนะคะ ไว้เก็บทรัพย์เก็บตังเหรียญแต่อย่าใส่ตังเหรียญเยอะเกินไปนะคะ ใส่ประมาณสัก สามสี่ เหรียญก็พอนะคะ เป็นตัวเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเคล็ดลับเนาะเป็นเกร็ดเป็นเคล็ดลับนะคะ นี่ค่ะมีซิปข้างในนี้ด้วยนะคะ ต้องสังเกตนะคะ เวลาเราเลือกซื้อกระเป๋าเนาะให้มีซิปเก็บทรัพย์ข้างในของเราด้วยนะคะ นี่ค่ะแบบนี้นะคะ นี่กระเป๋าทุกใบจะต้องมีมีมีซิปข้างในนะคะ เป็นตัวเก็บเหรียญเนาะ นะคะอืม แบบนี้นะคะ วิธีเลือกวิธีเลือกนะคะ นี่ค่ะอ่าให้มีตัวเก็บทรัพย์ข้างในนะคะ ตัวเก็บเหรียญเนาะนะคะอืม อย่างสีดำอย่างเงี้ยนะคะ วันคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เน้นสีที่เข้ม เพราะมันจะสร้างบุญบารมีสร้างอำนาจให้กับตัวเรานะคะ สีดำเนาะเนี่ยค่ะเนี่ยนะคะ ก็จะมีที่เก็บแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ แล้วครูทำแบรนด์กระเป๋าขึ้นมานะคะ อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ เสริมสิริมงคล ก็คือกระเป๋า Infinity เลขแปดหมายเลขแปดนั่นเองค่ะนะคะตอนนี้ครูทำออกมานะคะ มีสีเขียว สีดำ สีครีมนะคะ ซึ่งเป็นสีที่เสริมมงคลเรียกทรัพย์จริงๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นเลขแปดนะคะซึ่งเป็น Infinity นะคะ ที่ไม่จบไม่สิ้นนะคะ เวลาเราหาเงินหาทองเข้ากระเป๋าเนี่ย โอ้โห หาเข้ามาหลากหลายไม่จบไม่สิ้นเลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ใส่แบงค์หัวด้านในเจ้า ใช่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 ค่ะ คุณวาสนาพูดถูกค่ะ ใส่ถูกถูกถูกค่ะโอ้โหเยี่ยมมากเยี่ยมมากน่ารักน่ารักจริงๆนะคะนี่ค่ะจะเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะกระเป๋าที่ครูได้ออกแบบ ขึ้นมาให้ให้เหมาะสมนะคะแล้วก็เสริมมงคลให้กับตัวเรานะคะสวยมากเลยค่ะเป็นกระเป๋าแบบสะพายช้อปปิ้งนะคะน่ารักมากไม่ว่าคุณจะใส่กับชุดเดรสชุดอ่าแบบสวยๆชุดกระโปรงก็ได้นะคะชุดยีนก็ได้นะคะออกแบบมาเหมาะมากๆนะคะซึ่งเป็นทรงทรงกลมนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะทรงแบบนี้นะคะเรียกว่ากระเป๋าที่ถูกลักษณะของฮวงจุ้ยนะคะ สีดำก็สวยค่ะนี่ค่ะ นะคะจะออกแบบถูกออกแบบแบบให้เป็นทรงกลม ฐานข้างล่างนะคะนี่ค่ะสูง สูงห้านิ้วนะคะกว้างห้านิ้วนะคะตัวนี้นะคะ สวยมากๆเลยข้างในสวยจริงๆค่ะข้างในนะคะกว้างมากใส่ของได้เยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นใส่แป้งใส่ เครื่องสำอางนะคะกระเป๋าตังค์นะคะตรงนี้นะคะสวยสวยค่ะข้างในออกแบบได้สวยมากนะคะแล้วก็มีซิปรูดข้างในเก็บซับด้วยนะคะตัวนี้จะเป็นกระเป๋าที่ถูกออกแบบให้ให้เสริมมงคลให้ถูกลักษณะของฮวงจุ้ยนะคะตัวนี้นะคะนี่ค่ะเป็นเลขแปดด้วยนะคะฐานกว้างนะคะ สื่อถึงความมั่นคงนะคะในหน้าที่การงานของเราสะพายไปไหนก็สวยหรูนะคะตัวนี้สุดยอดมากๆเลยนะคะเป็นลักษณะนี้เนาะถ้าใครสนใจก็ทักครูเข้ามาหลังไมค์นะคะถ้าใครสนใจอยากจะได้ไปครอบครองนะคะอันนี้